มันมันมันอาจจะสวยสำหรับบางคนแต่สำหรับผมมันก็ยังไม่โดนใจผมหลงทางมาหน่อยหนึ่งช่วงแรกคือเราอาจจะดูดูดูข้อมูลมาเยอะจนแบบเราหาคอนเซปต์ของตัวเองไม่เจอเราหาคอนเซปต์แล้วการจัดส่งเราให้เจอให้เป็นคอนเซปต์ในสไตล์เราดีกว่าพอเรายกสองเนี่ยใส่สิบแปด สอง หก ห้า หก ศูนย์ สิบแปดเนี่ยมันลอย คือเรายังหาทรงไม่เจอนี่คือข้อพลาด
ใจจริงช่วงนี้ผมอยากหา Revo ปีเก่าที่แปลงหน้าเป็น Revo ปี สองพันยี่สิบ หรือว่าเป็น Revo ปี สองพันยี่สิบ เลย แต่ว่ามีสเต็ป มีสเต็ปการแต่งที่น่าสนใจ ยังหารถไม่ได้มีอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็น Revo ปี สองพันยี่สิบ วางคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ ก็เดี๋ยว ตอนนี้รถยังไม่เสร็จกำลังรออยู่นะครับ มาเจอคันหนึ่งเป็น Revo ปีเก่า เจ้าของรถมีการพูดถึงการแปลงหน้าเป็น Revo ปี สองพันยี่สิบ แต่สุดท้ายเลือกที่จะไม่แปลงหน้านะครับ ผมก็เลยสนใจในประเด็นนี้ว่าทำไม เลือกที่จะไม่แปลงหน้า แต่เจ้าของรถคันนี้นะครับหันมาเล่นกับการจัดทรง ผมก็เลยติดต่อเจ้าของรถสนใจแนวคิดนะครับ อยากให้มาแชร์สำหรับคนใช้ Revo ที่ติดตามช่อง Rod on Tube อยู่ว่า ทำไมเจ้าของรถคันนี้ถึงเปลี่ยนใจ จากที่ตั้งใจว่าจะแปลงหน้าเป็นปี สองพันยี่สิบ แต่ไม่แปลงแล้วเลือกที่จะจัดทรง แล้วจัดทรงเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับ ถึงได้ออกมาแบบนี้ คุณอาร์ตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อพอเห็นที่คุณอาร์ตแชร์
ครับ
ว่าไม่แปลงหน้าดีกว่า
ใช่ครับ
นะฮะ เลือกที่จะมาเล่นกับการจัดทรง
ใช่
ก็เลยอยากให้มาแชร์เนี่ยสองประเด็นนี้แหละครับ
อ่าครับผม
รถคุณอาร์ตเป็น Revo รุ่นไหนปีอะไรครับ
อ่าคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็น สองจุดสี่ นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ไม่ใช่ โฟร์ wheel นะ
คุณอาร์ตออกรถคันนี้ ก่อนที่ Revo สองพันยี่สิบ จะออก หก เดือน
เอาจริงๆเนี่ยนะครับก่อนเรารู้ข้อมูลมาอยู่แล้วว่าตัวใหม่จะเปิดตัวเนี่ยแต่เราก็เฮ้ยเราเห็นโฉมเนี้ยผมว่ามันโอเคผมชอบคือภาพหลุดที่หลุดมาในเว็บตัวใหม่เนี่ยรู้สึกว่าในมุมผมนะ
ครับ
ผมคิดว่าเอ้ยมัน มันมันมันอาจจะสวยสำหรับบางคนแต่สำหรับผมมันก็ยังไม่โดนใจหรือเราเห็นอันนี้มานานเราเลยรู้สึกว่าหน้ามันดุกว่า
รู้เรารู้อยู่แล้วแหละว่าจะมีรุ่นใหม่ออกมาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรอะไม่ได้มีความน่าสนใจมากพอที่เราจะรอ
ใช่ครับเรารู้อยู่แล้ว ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นการแค่เชนก็คือมันไม่ได้เออเครื่องยนต์เดิมช่วงล่างเดิมเปลี่ยนแค่แพลตฟอร์มเล็กๆน้อยๆผมก็เลยมองว่าเอ้ยตัวนี้โอเคกว่าตอนที่แต่งเนี่ยนะครับอันเนี้ย เป็นชุดที่สามแล้วนะ
ครับ
สำหรับผมก็คือชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นออฟโรดจ๋าไปหน่อยจะเป็นขอบสิบหกอ่าจะเป็นยางสองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก แล้วก็ผมมองว่าจริงๆเนี่ยผมดูว่าเอ๊ะคอนเซปต์เราคือเรายังหาอาจจะหาคอนเซปต์ของตัวเองยังไม่เจอ จนณเวลาหนึ่งที่กับได้คุยกับพี่คนนึงเขาก็เลยปรึกษาเรื่องล้อเรื่องยางเอ้ยเราจัดทรงใหม่ดีกว่าเราลองดูซิเพราะว่าวันแรกเลยเนี่ยที่ออกมาแล้วก็ไปยกเลยขับไป นครปฐมไปทำการยกสูงเลยไปยกสองนิ้วคือคอนเซปต์ของผมคือจะยกไม่เกินสามนิ้วหนึ่งเรามีครอบครัวด้วย
ครับ ครับ
นะครับคือการใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ feeling ในการขับเนี่ยผมมองว่า มันไม่ต่างจากรถเดิมเท่าไหร่ สำหรับผมนะครับผมคิดว่ามันโอเคอยู่ในการจัดทรงต่างๆก็เลยเกิดขึ้นมาประมาณนี้
ครับ เอาประเด็นแรกก่อนเลย
ได้ครับ
จากที่คิดว่าจะแปลงหน้านะฮะทำไมไม่แปลงล่ะครับ
ใช่ครับ จุดนี้สำคัญ คือผมอันนี้ในมุมผมนะ ผมกำลังนั่งมองว่า เออ เราเห็นคนอื่นแปลงหน้าเฮ้ยมันมันสวยแต่ด้วยด้วยอาชีพเราอะเราเป็นพนักงานขาย เราเป็นเซลล์ขายรถอยู่แล้ว เราเห็นหน้าของของรีโวโฉมปัจจุบันเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันเราซึมซับจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแปลงไปเนี่ย อีกสามเดือนอีกสี่เดือนเฮ้ยมันมันก็จะเป็น รุ่นเก่าหรือเปล่า เราก็เลยมองว่าหน้าเดิมเนี่ยเราไปใส่กันชนเหล็กดีกว่า เราหาคอนเซปต์แล้วการจัดส่งเราให้เจอให้เป็นคอนเซปต์ในสไตล์เราดีกว่า ในผมมองมุมนี้ว่าเออมันมันน่าจะดีกว่าไหม
จริงๆเนี่ยไม่ว่าหน้าไหนก็สวยถ้าเรา แต่งรถให้สวยคือจัดจัดทรงให้เข้ากับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ
สไตล์ของรถเรา
จะเป็นตัว เอ หนึ่ง หน้าแหลมหรือจะเป็นตัวไหนผมบอกจริงนะผมว่าบางคนผมเห็นรถของบางท่านเนี่ยสวยมากนะคือการจัดทรงเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ ครับ
ใช่การแปลงหน้าผมว่าไม่ได้บ่งบอกทุกอย่าง ใช่ครับใครก็แปลงได้แต่ว่าการจัดทรงรถเนี่ยผมว่ามันสำคัญมากนะ
อืมมันเป็นการบ่งบอกถึงรสนิยมหรือว่า
ใช่
สไตล์ในการแต่งรถของเจ้าของรถด้วยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ครับครับ มีเหตุผลอื่นอีกไหมครับในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของราคาหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของรายละเอียดการแปลงที่รู้สึกว่ามันไปยุ่งกับตัวรถเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ผมเคยคิดว่าจริงๆเนี่ยการแปลงหน้าเนี่ยนะครับเอ่อณณณช่วงเวลานี้นะใช้งบอยู่ประมาณ สามหมื่นบวกถึงสี่หมื่น
ครับ
แต่จริงผมใส่กันชนเหล็กเนี่ยนะครับผมอาจจะอยู่ประมาณ สองหมื่นบวกแต่ว่ามันก็อาจจะมี detail เล็กน้อยที่เพิ่มเข้ามาแต่ผมมองว่า เอ่อด้วย มันดูมันดูยังไงอ่ะ มันดูเป็นตัวของตัวเองมากกว่า
ครับครับ
เออผมก็เลยมองว่าเออมันมันโอเคกว่านะกว่าที่เราจะแปลงหน้านะครับ
อืมครับครับ
ใช่
เรื่องของราคาก็มีมีส่วนด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วได้เคยไปเห็นไองานแปลงไหมครับ
เอ่องานแปลงที่เห็นกับตาเนี่ยนะครับยังแต่ว่าเราก็เห็นผ่านสื่อเอ่อในเฟซเอ่ยในในเพจตามเพจนะครับอ่าแล้วก็ในรู้เรื่องรายละเอียดเนี่ยเรื่องข้อมูลว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับด้วยราคานะครับสามหมื่น
ครับครับ แล้วแล้วมันต้องยุ่งกับตัวรถเยอะไหมครับ
เออผมว่า อันนี้ถ้าผมข้อมูลไม่ผิดพลาดผมว่าก็ไม่ไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่นะ
ครับ
ผมว่าใส่กันชนเหล็กจะต้องปาดจะต้องดึงพลาสตรงพลาสติกออกน่าจะเยอะกว่านะ
อ๋อจริงๆใส่กันชนเหล็กเยอะป่ะ
ใช่
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการจัดทรง
อ่ะครับผม
ตอนที่เห็นรถก็ชอบอีกเหมือนกันรู้สึกว่า
ครับ
โอ้รีโวคันนี้ดุจังนะเข้ากับเจ้าของรถด้วย
ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้เจ้าของรถดูเท่มากนะครับ
ครับผม
ไม่คิดว่ารีโวจัดทรงแล้วจะดุได้ขนาดนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆอาจจะน่าจะมีคนทำแนวนี้อยู่แล้วแหละนะครับ
เยอะครับเยอะครับเยอะครับเยอะ
นะแต่ว่าผมอาจจะไปเห็นแนวออฟโรดซะเยอะ
อ่าครับ
นะฮะก็จะไม่ได้เห็นแนวสองนิ้วสามนิ้วแล้วก็ใส่ล้อสไตล์นี้สักเท่าไหร่
ครับผม
นะครับ รุ่นนี้ล้อเดิมมันไซส์เท่าไหร่ครับ
เอ่อล้อเดิมสองหกห้า หกศูนย์สิบแปดครับผม
แล้วคุณอาร์ตเปลี่ยนล้อเป็นล้อไซส์ไหนครับ
ล้อนั้นก็จะเป็นสองหกห้า หกศูนย์ สิบแปดเหมือนกันครับแต่เป็น Fuel แล้วก็เป็นยางเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนี่จะเป็นยาง เอ่อ ผมจำ
แสดงว่าหมายหมายถึงว่าตอนแรกบอกว่าเป็นสิบหกนิ้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นสิบแปด
จำยางไม่ ใช่ เอ่อไม่ใช่ครับตอนแรก step แรกเลยเนี่ยนะครับเป็นสิบแปดก่อน
ครับ
ใช่ขายขอบสิบแปดของของ Fuel
ครับ
เอ่อรู้สึกว่าพอเรายกสองเนี่ยใส่สิบแปด สองหกห้าหกศูนย์ สิบแปดเนี่ยมันลอย คือเรายังหาทรงไม่เจอนี่คือข้อพลาด ขับอยู่ประมาณสามเดือนสองเดือนกว่าๆก็ไปใส่ขอบสิบหก
แล้วเป็นไงบ้างฮะสิบแปดกับสิบหก
เอ่อสิบหกนี่ไปใส่สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกดูเต็ม ดูเต็มขึ้นแต่คราวนี้มันก็เริ่มมีการปาดแล้วต้อง ต้องถอดบางคนออกแล้วใช่อันนี้เริ่มแล้วจุดเริ่มแล้วนะครับจุดเริ่มเพราะ
ครับ
step แรกยังไม่ต้องทำอะไรเลยพอมาไม่จบอีกขับมาอีกสามเดือน ไปเป็นสองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหกคราวนี้ปาดซุ้มเลยครับ <laughs> เริ่มเลยครับเริ่มเก็บแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าด้วยหน้าหน้ายางที่มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ยางสูงก็ต้องต้องปาดซุ้มนะครับ แล้วใส่อยู่นั้นประมาณสักเดือนหนึ่ง เลยมาจบที่ชุดนี้ครับ
พูดเรื่องเรื่องล้อนะฮะล้อกับยางและทรงรถก่อนเดี๋ยวตอนท้ายให้คุณอาร์ตแชร์เรื่อง
ใช่ครับ
feeling
ได้ครับได้เลยครับยินดีครับ
นะครับอ่ะ เอาเวอร์ชันล่าสุดเลยฮะตอนนี้
อ่าเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นสเปคสามสิบสามครับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ Offset ลบยี่สิบสี่ นี่ผมลองอะแดปเตอร์หน้าอยู่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ข้างหลังเป็นอะแดปเตอร์สองนิ้ว
ต้องปาดอีกไหมครับ
อ๋อผมปาดมารอตั้งแต่ตอนใส่สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหกแล้วครับ
อ๋อ
มันเลยไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
ใช่ด้วยคอนเซปต์ของ Revo เนี่ยหรือ Toyota เอาตั้งแต่รุ่นไหนก็ตามเนี่ยผมว่าซุ้มล้อมีปัญหา
อ่าใช่ครับ
ซุ้มล้อเขาจะมุบลงอย่างนี้เลยจะไม่เหมือน Ford
จะออกเอ่อจะแคบแล้วออกเป็นทรงเหลี่ยม
ใช่ครับแล้วมันปัญหาคือมันยัดล้อใหญ่แล้วมันมันมันต้องปาด
ใช่ใช่ต้องยอมครับ
ใช่ ต้องยอมต้องยอมเจ็บครับต้องยอมใช่ครับ
แล้วช่วงล่างล่ะครับที่ว่ายกสองนิ้วเนี่ยรายละเอียดของอุปกรณ์ใช้อะไรบ้างครับ
เอ่อช่วงล่างยกสองนิ้วนะครับก็จะมีปีกนกของซันนะครับผมแล้วก็เป็นโช้คนะครับเอ่อตัวนี้เป็น Mono สองจุดศูนย์ ครับของ Profender นะครับแล้วตัวนี้เป็นสปริงครับ ที จี เอ็ม ผมทำมาอันนี้มาใส่พร้อมกับกันชนเหล็กเพราะว่าด้วยค่าของกันชนเหล็กค่อนข้างหนัก ก็เลยต้องใส่เป็นสปริงของตัวนี้ครับเพื่อรองรับกันชนเหล็กโดยเฉพาะเลย
ไอ้กันชนเหล็กนี่ใส่ตั้งแต่แรกตอนที่ยกแล้วป่ะฮะ
ไม่ครับกันชนเหล็กนี่ใส่อยู่ประมาณเพิ่งใส่ประมาณสักสองเดือนครับโดยประมาณ
ตอนแรกยกอย่างเดียวแต่กันชนเดิม
หน้าเดิมครับยังเป็นหน้าเดิมอยู่เลยนะครับพอมา
อ๋อพอใส่กันชนเหล็กนี่ไปเซ็ตไอ้สปริงใหม่โช้คอัพใหม่อีก
ใช่ครับต้องต้องใส่สปริงเพิ่มครับไม่งั้นหน้ามันจะทิ่มใช่ครับใช่เพราะค่า
อ๋อ ครับ
เค ของสปริงมันไม่น่าจะได้ของสปริงเดิม
เห็นเลยเหรอฮะว่าทิ่มทิ่มหน้าทิ่มลง
ผมศึกษาข้อมูลมาก่อนนะจริงใช่เพราะว่าลองถามเออเพื่อนๆในคลับหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
บางทีเราไม่รู้เราก็ลองถามข้อมูลดูนะครับเขาบอกว่าจริงๆสมควรที่ต้องเปลี่ยนนะครับถามว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมได้แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดีกว่า
อืมครับ
อ่าก็เลยเปลี่ยนมาครับ ด้านหลังก็จะเป็นก้อนรองครับผมอ่าสองนิ้วครับ แล้วก็เป็น โช้คนะครับ ตัวนี้เป็น piggyback ปรับแปดข้างหน้าผมจะเป็น Mono สองจุดศูนย์ ข้างหลังจะเป็น piggyback ปรับแปดนะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่จบ ไป ทำแหนบมาอ่าเพราะว่าตัวนี้เป็นแหนบห้าแผ่นไม่เหมือนรุ่นใหม่แหนบสามแผ่นแต่ผมไปทำแหนบมาไปทำแหนบนุ่มมาอ่าเปลี่ยนแผ่นสองกับแผ่นที่สี่แล้วก็ดัดแผ่นบรรทุกลงนิดนึง
ครับ
feeling ต่างต่างกับของเดิมเยอะมากเพราะว่าของเดิมจะเด้ง
รายละเอียดช่วงล่างนะครับตามนี้
ครับผม
ชุดแต่งครับ
อ่าชุดแต่งรอบคันนะครับจะเป็น roll bar ของ Hamer นะครับผมกันชนท้ายนะครับของ Option
กันชนหน้าหลัง roll bar นี่ก็คือใส่เพิ่งใส่ใช่ไหมฮะ
เอ่อค่อยๆไล่ใส่นะครับอ่าถ้าใส่มาก่อนจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้พร้อมๆกันแต่กันชนหน้าเนี่ยเพิ่งจะใส่มาประมาณสักเดือนกว่าๆ
อ๋อ ครับอืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นชุดที่มีอยู่ตามท้องตลาด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็เลือกตามความชอบ
เลือกตามความชอบครับเลือกตามกำลังทรัพย์
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเปลี่ยนบันไดเป็นบันไดเดิมก็คือ
<laughs> ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เคยใส่บันไดสไตล์ออฟโรด
เอ่อเป็นบันไดออฟโรดครับเป็นของแยก แล้วพอรู้สึกว่าเราจะพยายามสลัดคราบความออฟโรดจ๋าเนี่ยให้มันออกไปให้มันเหลือน้อยหน่อยนะครับคือโอเคละมันอาจจะไม่ทิ้งออฟโรดมากแต่เราก็ใส่พอใส่บันไดปุ๊บแล้วด้วยบันไดของของของรถเดิมเนี่ยมันจะค่อนข้างหุบหุบเข้าไปพอเจอล้อที่เอ่อออฟมันออฟเซ็ตมันลบออกมาเนี่ยผมว่ามันดูเต็มมากกว่า ในมุมผมนะผมมันเออดูล้นดูเต็มแต่พอใส่ของแยกเนี่ยมันก็ค่อนข้างออกมาปิดอย่างนี้เลย
ครับ ผมได้ยินคุณอาร์ตพูดสองสามครั้งแล้วก็คือ
ครับ
ไม่อยากให้มันออกเป็นแนวออฟโรดจ๋า
คือในมุมผมนะครับออฟโรดเนี่ยแล้วแต่บางท่านจะชอบนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมหลงทางมาหน่อยนึงช่วงแรกคือเราอาจจะดูดูดูข้อมูลมาเยอะจนแบบเราหาคอนเซปต์ของตัวเองไม่เจอ
ครับ
จนเราพอมาเจอเนี่ยทรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยมัน เรามันไม่ใช่ออฟโรดนะเราไม่ใช่สายลุยนะเรามันจะเรียกว่า on road ไหมเรามีครอบครัวเราพาลูกพาอะไรไปเที่ยวแบบคือไม่ได้ลุยป่ามากเราไม่ได้คอนเซปต์สไตล์นั้นพอมาเจอพอมาทำทรงนี้ได้ปุ๊บเราเลยคุยว่าเออเราต้องพยายามสลัดความเป็นออฟโรดที่เราแต่งมาแบบแน่นๆเนี่ยออกไปหน่อยให้เป็นตัวของตัวเองที่สุด
ครับ
ใช่ครับมันก็เลยออกมาประมาณแนวๆเนี้ย
เออ คือแนวแนวนี้ส่วนใหญ่ที่เขาเรียกเรียกกันเหมือนสไตล์อเมริกาอะไรอารมณ์ประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นแต่มันก็อาจจะแบบว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสไตล์อเมริกาบางท่านก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยเก็บแค่ล้ออย่างเดียวคือคือหล่อละอะไรเงี้ย
นะ คือตัวรถเนี่ย body เนี่ย clean clean
ใช่ clean clean เลย
นะไปเล่นกับล้อกับยางแล้วก็ยกประมาณสองนิ้วสามนิ้วเต็มที่
ใช่ครับ โดยประมาณประมาณนี้ใช่ครับใช่ครับใช่
นะฮะแต่นี้ก็กึ่งกึ่งนะ
ใช่ครับกึ่งๆยังมีกลิ่นอายของออฟโรดหน่อย
เพราะว่าชุด ใช่ใช่เพราะว่าชุดแต่งที่ใส่เนี่ยมันก็ออฟโรดเลยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าดุมากแล้วคือ ด้วยล้อชุดนี้ด้วยแหละผมว่าตัวรถดูกว้างเลย
ใช่ครับใช่ คือเดิมทีเนี่ยนะครับพอมาใส่ตอนใส่สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหกเนี่ย มันกลายเป็นคนตัวใหญ่ขาลีบเลย คือมันดูแบบ มันดูรถไม่แน่นนะครับ
ครับ
อ่าแต่พอเจอล้อชุดนี้เข้าไปเนี่ยนะครับ มันดูแน่นดูเต็ม ใช่ครับมีพี่ก็ผู้เอ่ยชื่อได้ไหมครับเอ่ยชื่อได้ไหมอ่านะโทนี่แกพยายามแนะนำไปนั่งคุยกับแกเลย
ได้ครับได้ครับ
แกบอกว่ามาลองก่อนยังไม่ต้องมาซื้อ ไปลองไปหาแกถึงบ้านเลยไปลองแล้วแกก็ใส่ให้ดู
ครับ
ใส่ให้ดูดีคือไม่ได้ไม่ซื้อนะยังไม่ซื้อนะแล้วก็กลับมา แกบอกถูกใจไหมเราถูกใจแล้วค่อยกลับไปใส่
อะแดปเตอร์ที่ใส่อยู่นี้ใช่ไหมฮะ
ทั้งอะแดปเตอร์ของเขาด้วยแล้วก็ล้อของเขาด้วยนะ
อ๋อ
ชุดนี้นี่นะชุดช่วงล่างเนี่ยโดยที่เขาจัดทรงให้เลย
ครับครับ ครับเนี่ยฮะ
อ่า
หน้ายางกว้างเท่าไหร่นะ
สิบสองจุดห้า ครับ
สองจุดล้อล้อกว้าง
ใช่ครับ
สิบสองจุดห้า
อ่าใช่ครับ แล้วก็ขอบ ยี่สิบ
ครับ เนี่ยฟางกำลังสวยเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ผมว่า
รีรีโวก็สไตล์นี้ก็หล่อหล่อไม่หล่อไม่เบาเหมือนกัน
ผมว่าก็โอเคเลยนะใช่ใช่ใช่
โอเคครับโอเค feeling ครับอ่าให้แชร์ feeling เปลี่ยนล้อมาสามชุด แชร์ตั้งแต่ล้อชุดแรกเลยฮะ
เอ่อชุดแรกนะครับสองหกห้า หกศูนย์ สิบแปดนะครับผมมองว่ามันใกล้เคียงกับล้อเดิมสเปคเดิมนะครับตอนนั้นเปลี่ยนโช้คนะครับไม่ได้ทำแหนบดีดีระดับระดับหนึ่งนะครับแล้วมาชุดสองเป็นสองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกก็ได้ความนุ่มขึ้นมานิดนึงเพราะด้วยหน้ายางที่มันหนา
ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแหนบ
ยังครับยังยังไม่ได้ทำแหนบแล้วมาทำแหนบตอนสองหกห้า
ครับ
เจ็ดห้า สิบ สิบหก
ครับ
เออสองแปดห้า เจ็ดห้า รู้สึกว่าหลังเนี่ยจากกระเด้งรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับใช่แล้วก็พอมาชุดนี้ถามว่านิ่มไหมอันนี้ก็ต้องเรียนตรงๆว่ามันก็ได้มีความกระด้างขึ้นมาหน่อยแต่กระด้างที่นี้สำหรับผมผมรับได้
ครับ อืมครับครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
อันนี้นี้ต้องอยู่ที่ feeling แต่ละคน
ไม่เหมือนกัน feeling ของคนไม่เหมือนกันใช่ครับเคยเคยฟังน้าโตพูดว่าจริงๆเนี่ยความพอใจของรถแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ โหพูดยากมาก
พูดยากมากจะให้บอกว่าเอ้ยอันนี้มันนิ่มนะอันนี้มันสุดยอดนะโอ้โหผมพูดไม่ได้เลยไม่กล้าพูดเลย
ครับครับ
ใช่ก็ต้องบอกว่าความพอใจของเราเรารับได้
อันนั้นเป็น feeling ของช่วงล่าง
ใช่ครับ
ในเรื่องของเครื่องยนต์กับล้อที่เปลี่ยนไปแต่ละชุดเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าเป็นสองหกห้า หกศูนย์ สิบแปดเดิมๆครับไม่แทบจะไม่มีผลแต่พอมาสองหกห้า เจ็ดห้าเนี่ยรู้สึกละรู้สึกหน่วงละ
ครับ
อ่า
แล้วอืด
อืดแต่กลับกันพอมาใส่สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหกรู้สึกเบาเบาเพราะอะไรเพราะว่าผมเพิ่งสังเกตว่าสองหกห้าเอ่อเจ็ดห้าของผมเนี่ยเป็นผ้าใบสิบชั้นแต่พอมาสองแปดห้าเนี่ยผ้าใบหกชั้นเนี่ยวิ่งเบากว่านะ
โอ้โห นี่ดูรายละเอียดถึงถึงโครงสร้างยางเลยนะ
มา นี่นี่ละเอียดนี่คือรายละเอียดเท้าเลยคือแบบเราสัมผัสปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยแม่งเบากว่าจริงๆคือเบากว่าจริงด้วยผ้าใบที่มันหกชั้นกับสิบชั้นเนี่ยบีเอฟเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันเลยเรื่องน้ำหนักคือรู้สึกได้เวลาเหยียบเนี่ยความหน่วงมันหายไปหน่อยหนึ่งด้วยที่ผมไปต้องบอกก่อนว่าเราต้องไป
ครับ
remap มาด้วย
remap ตั้งแต่ตอนไหนครับ
เออ remap ตอนก่อนที่จะใส่ยางสองแปดห้า
ครับ
เจ็ดห้า สิบหกเพราะเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้ตอนแรกเราไม่รู้ว่าผ้าใบสิบชั้นหรือเปล่าเราไม่รู้ข้อมูลอะไรมาก่อนเราเลยไป
อืม
remap รอไปเลย
ครับ
นะครับตัวนี้ถ้าไม่ remap นะผมบอกเลยว่าเหนื่อยแล้วยิ่งมาใส่ยาง oversize ตัวนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะวิ่งไม่ออกเลยนะ
ยางยางชุดเนี้ยอย่างหนึ่งเลยต้องยอมก็คือ ไม่เพี้ยน
ใช่
อัตราสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ออกตัวอืด
ถูกต้องครับแต่ว่าพอมา remap ปุ๊บเนี่ยผมบอกว่าการออกตัวกับไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะครับกับรถธรรมดาผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะพุ่งกว่านะ
ครับครับ อืม
อ่าแต่การกินน้ำมันก็ต้องยอมรับบ้างล่ะ
ครับครับ
นะครับใช่
ธรรมดาครับต้องต้องยอมเป็น
ใช่ครับใช่
คือ
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติใช่ครับ
ใช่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 ครับ เอ remap มานี่เพิ่มเพิ่มกี่แรงม้าครับ
ตัวนี้เอาจริงๆนะครับตอนที่ขึ้น dyno เนี่ยก่อนอันนี้ขึ้น dyno test นะครับก่อนที่จะ remap เนี่ย สเปคนี้เลยนะยังมีล้อสองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหกม้าผมอยู่ที่ร้อยสาม
ครับ
ม้าลงพื้นนะครับแต่พอรีแล้วผมต้องการบอกร้านเลยว่าผมสเต็ปรถบ้านขับสนุก คือเราบอกคอนเซปต์เลย แล้วก็เพิ่มมาประมาณร้อยสามสิบประมาณร้อยสี่สิบ
อืม
ใช่
ครับ
ม้าม้าลงพื้นเลยนะครับประมาณนี้ครับ
ครับก็ถือว่าโอเคพอใจแล้ว
พอใจครับที่จริงไปได้อีกไหมไปได้แต่ว่าเราต้องการเอาแค่นี้พอใช่
ใช่ใช่ save เครื่องหน่อยนะเอาเอาพอดีพอดี
save เครื่องหน่อยใช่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 
นะครับ โหข้อมูลดีมากผมชอบคุยกับคนที่ใช้จริงฮะแล้วก็
อ่าใช่ครับอันไหนดีก็ดีอันไหนไม่ดีเราก็บอกว่าเฮ้ยมันมันได้ระดับหนึ่งความพอใจเราได้อะไรประมาณนี้ใช่ครับ
ค่อยๆทำรถ ครับครับ แล้วก็การแต่งรถเนี่ยมันต้องหาตัวเองให้เจอนะ
ใช่ครับเคยหลงทางมาประมาณสี่เดือน
มันมันหลงทางเนี่ยมันเสียเงินด้วย
แล้วใช่ที่สำคัญคือเรื่องเงินนี่สำคัญเลย <laughs> หลงทางเสียเงินเลยพี่
<laughs> ครับ เรื่องสำคัญเลยโอ้โหข้อมูลดีมากนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากคุณอาร์ตอ่าบอกได้ไหมฮะคุณอาร์ตเป็นเซลล์โตโยต้า
ใช่ครับ ยินดีครับ เอ่อผมอยู่อ่าใช่ครับเป็นพนักงานขายเป็นเซลล์อยู่โตต้าอยุธยาครับผมใช่ครับ
อยุธยา นะเอาเพื่อเพื่อใครได้เห็นว่าโอ้เซลล์นี่ใช้จริงนะ
ใช้จริงใช้จริงกล้ายืนยันเลยว่าใช้จริง
ใช้จริง อยากอยากจะมาคุยกับคนขายที่ใช้จริงรู้ข้อมูลจริง
ยินดีครับยินดีครับ
<laughs> ติดต่อได้ติดต่อได้นะครับ
ใช่ครับมาคุยกันได้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ